KAWA Coffee and Co คาเฟ่ย่านพุทธมณฑลสายหกค่ะ ร้านนี้อยู่ใกล้วัดทรงขนองสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะทุกคนต้องสังเกตดีๆนะคะ เพราะว่าร้านน่ะถ้าเราอยู่บนสะพานแล้วมองลงมาเนี่ย เราไม่คิดเลยว่าจะเป็นคาเฟ่ค่ะ ทางร้านมีที่จอดรถเยอะมากเลยนะคะ ร้านเป็นอาคารสีขาวทรงสูง สาม ชั้นค่ะ ตกแต่งวัสดุเฟอร์นิเจอร์ไม้ และภาพวาดที่ผนังตึก ร้านติดแม่น้ำท่าจีนแม่กลองเลยนะคะ ส่วนด้านนอกจะมีที่นั่งติดริมน้ำ ไฮไลท์ของที่นี่คือเก้าอี้พับที่ตั้งอยู่บริเวณทางเดินลงไปที่แม่น้ำค่ะ ภายในตัวร้านเป็นตึกทรงสูงโปร่งโล่งสบายค่ะ บาริสต้ามีหนึ่งท่านนะคะ เป็นผู้ชาย เป็นชาวอังกฤษค่ะ ฝีมือชงเครื่องดื่มถือว่าดีทีเดียวค่ะ และที่ป้ากระป๋องชอบมากๆก็คือ เขาจะมีการ์ดอธิบายกาแฟที่เราสั่งมาให้ด้วยนะคะ แสดงให้ถึงความใส่ใจของลูกค้าจริงๆเลยค่ะ ของหวานที่ทางร้านแนะนำนะคะ เขาบอกว่าเป็น signature ของร้าน และขายดีมากๆคือปฐมครัวซองราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ท็อปปิ้งเนี่ยเขาทำด้วยส้มโอค่ะ รสชาติดีมากๆ ไม่คิดว่าส้มโอมาทานกับครัวซองแล้วจะอร่อยขนาดนี้ อร่อยสมคำร่ำลือจริงๆค่ะทุกคน นอกจากจะมีบริการเครื่องดื่มขนมอาหารแล้วนะคะ เขายังมีสถานที่ให้เช่า จัดประชุม จัดเลี้ยงเวิร์กช็อป หรือใครที่ต้องการพักผ่อนกับบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ทางร้านเขามีที่พักเป็นโฮสเทลค่ะ ในส่วนของโฮสเทลนะคะ ทางร้านเขาไม่อนุญาตให้เราเข้าชมค่ะ แต่เราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้ากระป๋องจะพาไปชมชั้นสองค่ะ ซึ่งเป็นโซนของ working space นะคะทุกคน แล้วก็เป็นพื้นที่โล่งๆ ตรงกลางเนี่ย เราสามารถมองลงไปนะคะ จะได้วิวที่เราเห็นเคาน์เตอร์ในการชงกาแฟค่ะ ซึ่งเป็นมุมที่สวยงามมากๆค่ะทุกคน ใครที่ชอบบรรยากาศธรรมชาตินะคะ นั่งชิลๆแบบสบายๆค่ะ ป้ากระป๋องแนะนำนะคะ ลองมาสักครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจค่ะ